สวัสดีเพื่อนนักเทรดทุกคนนะครับ ตลาดคริปโตเคอเรนซีบิตคอยน์ทองคำ ดาวโจนส์ NASDAQ หุ้นสหรัฐเมื่อคืนนี้เนี่ยมีการดีดตัวกลับขึ้นมา แต่ก็กลับไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ หลายๆคนก็ตั้งคำถามว่ากลับจริงหรือเปล่านะครับเช้านี้ในฝั่งบิตคอยน์ก็ยังบวกต่อนะหลังจากที่ปิดภาพ day ไปตอนนี้ก็ยืน สอง ล้านละ ถ้าคิดเป็นเงินบาทนะครับ ซึ่งในมีปัจจัยอยู่มา สาม เรื่องด้วยกันที่ตลาดไปโฟกัสนะครับ ก็คือในฝั่งของเฟด ว่าจะปรับลดดอกในรอบถัดไปเนี่ยเยอะขนาดไหน แล้วก็นักวิเคราะห์หลายๆคนทั่วโลกเขาออกมาพูดว่าควรต้องรีบเรียกประชุมโดยด่วนละในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็รีบปรับลดเลย ซึ่งทำให้โพลเนี่ยมันก้าวกระโดดไปในฝั่งขาลดลงนะที่ ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก้าวกระโดดไปเลย ปกติมันจะขยับที่ ศูนย์จุดสองห้า ศูนย์จุดสองห้า ใช่ไหมตอนนี้ก้าวกระโดดไปเลย ก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือในฝั่งสงครามนะครับที่หลายคนกังวลรวมถึงเมาส์ก๊อกตอนนี้ก็เงียบๆไปละหลายคนไม่ได้โฟกัสละนะครับซึ่งเมื่อเช้าเห็นจังหวะในฝั่งของทองที่ drop ลงมาใกล้แนวรับมากๆ แล้วก็เลยเปิด position ฝั่งขา L ไปแต่จะมาพูดคุยกันด้วย ภาพรวมต่างตอนนี้เรามองกันไงรีบดูคลิปครับ
และคลิปนี้นะครับสนับสนุนโดย เอ็กซ์ เอ็ม ครับ เอ็กซ์ เอ็ม นะครับเป็นโบรกเกอร์อันดับต้นๆของโลกที่ได้รับอนุญาตจากทั่วโลกเลย เช่น เอฟ เอส ซี ดี เอฟ เอส เอ ทำให้ผู้ใช้งานทั่วโลกเลือกใช้ เอ็กซ์ เอ็ม เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรด Forex ทองคำ คู่เงินต่างๆ สามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
ก่อนจะเริ่มเนื้อหากันนะครับ อยากขอเพื่อนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ รวมถึงคอมเมนต์ให้หน่อยนะ คนหนึ่งคอมเมนต์จะได้เป็นแรงใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับ และใครเข้าไปคุยกันต่อในไลน์แชท Discord Telegram สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยสำหรับ supporter ของเรานะครับ มีการกดสมัครใน YouTube ตอนนี้มีการอัปเดตในช่องการเทรดแบบเรียลไทม์ในชุมชน เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ทั้งฝั่ง Bitcoin Cryptocurrency แล้วก็ทองคำด้วยนะครับ รวมถึง playlist พิเศษที่เราอัปเดตความรู้เฉพาะเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องการ snowball เกี่ยวกับเรื่องการ short เพื่อ lock value อะไรพวกนี้ก็สามารถเข้าไปตามดูในนี้กันได้นะครับสำหรับคลิปย้อนหลังนั้นเพื่อน คราวนี้มาดูกันในฝั่งภาพรวมกันบ้างนะครับ Fear and Greed Index เช้านี้ ยี่สิบเก้า ดีดขึ้นมาในฝั่ง price ราคาตลาดตอนนี้ก็ขึ้นมาแถวประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพัน แล้วนะก็ยืนเหนือ สอง ล้านบาทแล้วนะครับก็มีการดีดกลับขึ้นมามีการตั้งคำถามว่าขึ้นมาจริงไหมนะเมื่อวานกลัวกันจะจัดเลยนะครับ drop ลงไปทะลุ ห้าหมื่น นะเพื่อนวันนี้สวิงขึ้นมา สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะเพื่อนในฝั่ง Bitcoin จากจุด bottom นะซึ่งในฝั่งของภาพรวมเอาคอยก็ขึ้นมาตามด้วย แล้วก็บางตัวก็ยังขึ้นต่อเนื่องอยู่ขึ้นมาก่อนบางตัวอย่างเช่นพวกแบบ ที ไอ เอ ดับเบิลยู แอล ดี ที่เราแบบมอนิเตอร์กันไว้เนี่ยเมื่อวาน Bitcoin แดงก็มีการดีดกลับขึ้นมานะครับ Not เมื่อวานขึ้นไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อน โอ พี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Jasmy ห้าเปอร์เซ็นต์ พี วาย ที เอช ห้าเปอร์เซ็นต์ บอง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัวที่แดงก็มีเหมือนกัน เอ เค ที เอ็ม เค อาร์ นะครับเราจะมาเจาะกันในฝั่งเอาคอยกันด้วยนะคราวนี้มาดูกันในฝั่งของปัจจัยที่ทำให้ตลาดมัน drop ลงมารอบนี้คือนักลงทุนหรือว่าตัวระบบเศรษฐกิจเนี่ยกังวลว่า จะมีการปรับตัวของระบบเศรษฐกิจเป็นลักษณะแบบ hard landing นะครับแล้วก็นักวิเคราะห์หลายๆคนก็ออกมาพูดว่าเฮ้ยเฟดควรจะต้องรีบ emergency call ละในฝั่งของการ cut rate คือเรียกประชุมโดยด่วนแล้วกันสำหรับการปรับลดดอกนะครับก็มีการออกมาพูดกันแบบหลายคนมากๆนะเพื่อนแล้วก็ตอนนี้โพลของการปรับลดดอกมันก้าวกระโดดไปจากที่อยู่ที่ ห้าจุดห้า ใช่ไหมตัวการคงดอกในรอบก่อนหน้าเนี่ยนะครับ ที่ ห้าจุดห้า ตอนนี้กระโดดไปละ กระโดดไปที่ สี่จุดเจ็ดห้า หรือว่า ห้า นะครับ ซึ่งตรงนี้เปอร์เซ็นต์มันอยู่ที่ หกสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูกันแล้วกัน ซึ่งตัวไทม์ไลน์ในการปรับลดอีกประมาณ สี่สิบสอง วันนะเพื่อนก็ตอนช่วงเดือนเก้าพอดีนะครับ เดือนเก้าตอนนี้เดือนแปดนะ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยตอนช่วงที่ตลาดมัน dip ลงไปเยอะๆ หรือมีแรงเทขายหนักๆเนี่ย มันทำให้ทางฝั่งของตลาดหุ้นสหรัฐดาวโจนส์เนี่ย มันมีเงินไหลออกหรือว่ามูลค่าของของมันเนี่ยหายวูบลงไปเนี่ยประมาณหนึ่ง trillion นะเพื่อน ซึ่งซึ่งเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นพวก เทสลา Google Amazon Meta เนี่ย Microsoft Apple Nvidia เนี่ยเป็นพวกหุ้นนางฟ้านะก็ก็โดนเทขายถล่มหมดนะครับ บางตัวเปิด gap มา สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย เดือดนะ เดือดนะ การเปิด gap มา สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วทำให้ตัว Market Cap ของบริษัทมันหายวูบไปเนี่ยประมาณเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะนะครับ ถือว่าค่อนข้างรุนแรงเลยนะครับ คราวนี้มาดูกันในฝั่งของ Long Short Liquidate กันบ้าง เมื่อวันก่อนนะครับ เทรดเดอร์ทั่วโลกเนี่ย ตอนช่วงที่ตลาดมัน dip ลงมาเนี่ย พอร์ตแตกกันรวมๆประมาณเอ่อหนึ่ง billion หนึ่งจุดหนึ่ง นะที่ที่ผมได้นั่งนั่งดูนะว่า หนึ่งจุดหนึ่ง ก็แบบฝั่งขา L แน่นอน แล้วก็มีขา short บ้างในการ swing swing อะไรพวกเนี้ยนะครับ เพราะว่าบางทีมันมีคนไป follow follow short ด้านล่างแล้วตลาดมันดีกลับขึ้นมาใช่ไหมก็จะแบบจุกเหมือนกันก็พอร์ตระเบิดเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตอนเอ่อในฝั่งของการปรับตัวขึ้นเนี่ยถ้าเกิดเรามาดูกันในฝั่งเงินบาทนะเพื่อนลงไปแถวประมาณล้านเจ็ด ล้านเจ็ดหมื่นเจ็ดพันกว่าๆอันนี้ในในใน chain ของ Bitkub มานะแล้วก็ตอนนี้ดีดขึ้นมาแถวประมาณสองล้านกว่าๆแล้วคือยืนเหนือสองล้านละนะครับเดี๋ยวมารอดูกันว่าการ recover ในชุดเนี้ยพวกเส้นค่าเฉลี่ยสองล้านหนึ่งอ่า เจ็ดหมื่นเนี่ยหรือว่าเส้นเส้นที่สองนะแถวประมาณสองล้านสองเนี่ยมันจะมีลักษณะการปรับตัวยังไง คือแบบมีแรงเทขายกดดันลงมาไหมหรืออะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวมารอดูกันนั่นเพื่อนซึ่งในฝั่งของภาพรวมเอ่อ ETF นะครับตัว Ethereum โฟร์ Table นะตอนนี้นะก็ติดลบนะฮะอ่าวันที่หกนะยังไม่อัปเดตมากมาครบนะก็วันที่ห้าบวกนะครับแล้วก็สลับกันอยู่ตอนนะตอนนี้นะเพื่อนซึ่งต่างกันในฝั่ง Bitcoin คือลบต่อเนื่องแล้วลบติดกันสามวันละตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวรอดู BlackRock แล้วกันว่าจะซื้อหนักขนาดไหนซึ่งในฝั่ง Fidelity ก็เทขายมาต่อเนื่องเลยนะตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าอ่ะเดือนเจ็ดนะครับก็เดี๋ยวมารอดูกันซึ่งก่อนอื่นเลยอยากให้เพื่อนดูกราฟ ทางฝั่งของตัวอัตราดอกเบี้ยนิดนึงนะครับ ยู เอส interest rate เนี่ยตอนนี้มันอยู่ที่ ห้าจุดห้า ใช่ไหมแล้วก็โพลเมื่อกี้บอกว่าจะปรับลดมาที่ สี่จุดเจ็ดห้า หรือว่าในฝั่งของ ห้า เลยนะซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดเราลองมาเจาะดูทางฝั่งของตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยมันก็ drop ลงมาค่อนข้างเยอะแล้วจาก target ที่เฟดบอกว่าอยู่แถวประมาณสองนะที่เขาวาง target ไว้เนี่ยก็อีกนิดเดียวเองอ่ะผมคิดว่าแถวโซนนี้น่าจะต้องลดละไม่ลดนี่ตลาดที่มีระเบิดนะเพื่อนอ่ะคราวนี้มาดูกันในฝั่งของภาพรวม บี ซี กันบ้าง บี ซี เช้านี้เมื่อกี้มีแรงซื้อกลับขึ้นมานะคือตอนนี้ซื้อกลับขึ้นมายืนสองล้านใช่ไหมถ้าดูจากในฝั่งของดอลลาร์เนี่ยมันก็ขึ้นมาอยู่แถวประมาณ ห้าหมื่ มื่นหกพันเก้าร้อย ละนะครับแนวต้านที่ค่อนข้างสำคัญคือพวกเส้นค่าเฉลี่ยพวกนี้นะครับที่ผมมองว่าอัปเดตเพื่อนไปเมื่อเช้าเนี่ยว่าจะหาจังหวะในการ S ไปชุดหนึ่งแล้วก็แบบ bet กับโซนนี้มันก็ค่อนข้างที่จะ safe หน่อยนะเพื่อนค่อนข้างที่จะ safe เพราะว่าแรงขายชุดนี้มันค่อนข้างหนักดังนั้นเนี่ยชุดนี้น่าจะรี recover หรือว่า rebound กลับขึ้นมาเพื่อลงต่อหรือเปล่าอันนี้คือการตั้งคำถาม แต่เมื่อตอนช่วงเช้าผมก็เปิด L ในฝั่งของทองไปนะตอนนี้เปิดไปแถวตอนช่วงลบ ศูนย์จุดสาม กว่าๆเนาะที่เราอัปเดตเพื่อนกันไปก็บวกขึ้นมาละตอนนี้บวกขึ้นมาละน่าจะบวกประมาณ ห้าหกร้อย ดอลลาร์แล้วเนาะเดี๋ยวผมขอดูก่อนนี่นี่หกร้อย ดอลลาร์เออหกร้อย ดอลลาร์นะครับก็เปิดกันไปอัปเดตกันเพื่อนในใน Discord นะสามารถเข้ามาตามแจมกันได้ในห้องเอ่อ เอ็กซ์ เอ็ม Signal นะเพื่อนนี่ตรงนี้ เนี่ยก็อัปเดตกันไปเปิดแถวโซนประมาณ สองสามแปดศูนย์นะไล่ไล่ไล่สามไม้ด้วยกันตอนนี้ที่เปิดนะก็เปิดแบบหาจังหวะไว้อาจจะวางแบบ let's say กระสุนห้าเม็ดแล้วก็แบบไล่เก็บไล่เก็บไล่เก็บตามโซนเรื่อยๆนะครับแล้วก็วางไอ้ sell แถวโซนประมาณเอ่ออัปเดตกันไป เมื่อกี้เนาะสองสามหกสามจุดหกนะเพื่อนอ่านในฝั่งทองคำนะอ่ะคราวนี้มาดูกันต่อในฝั่งของ บี ซี นะดู บี ซี เนี่ยเดี๋ยวไปเจาะทองคำอีกทีนึง บี ซี ภาพใหญ่ๆเนี่ยผมมองว่าตอนนี้ยังมีการปรับตัว drop ลงเป็นลักษณะของ downtrend อยู่นะถ้าเกิดเรามองเนี่ย downtrend อยู่แล้ว correction ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย correction เพื่อลงต่อหรือเปล่าเนี่ยต้องมารอดูหน้างานอีกทีว่าสามารถเบรกแนวต้านต่างๆขึ้นมาได้ไหมแต่ถ้าเกิดไม่ได้เนี่ยยังมองเป็นลักษณะของการปรับตัวลงลึกอยู่ซึ่งก็ ดี ซี เอ ไปเรื่อยๆในฝั่งบอทที่เราทำการเปิดเพื่อ ดี ซี เอ ก็ ดี ซี เอ อยู่นะครับแล้วก็ตรงนี้เริ่มเป็นลักษณะของการเล่น wave สอง off สามใหญ่ๆซึ่งซึ่งตรงนี้เป็นจังหวะในการที่ต้องทยอยเก็บให้เยอะที่สุดอะนะครับแล้วก็ bet กับแถว low นี้นะที่ไม่ควรหลุดนะเพื่อนถ้าเกิดไม่หลุดเนี่ยโอกาสในการ moon ขึ้นไปหรือว่าแบบโอกาสในการที่จะขึ้นไปแถวประมาณแสนกว่าเหรียญเนี่ยโครงสร้างมันจะสวยมากขึ้นละมากกว่าแบบอยู่ดีขึ้นมาแถวนี้แล้วขึ้นไปเลยนะผมว่าการย่อวันนี้เป็นโครงสร้างที่ดีนะครับถ้าเรามาเจาะดูกันในฝั่งของตัว Divergence กันบ้างตอนนี้มันมีสัญญาณ Divergence เกิดขึ้นนะเพื่อนในฝั่งของ บี ซี เนี่ย ในฝั่งของ Elliott Wave เดี๋ยวผมต้องไปนั่งไล่ไล่แกะนิดนึงนะเพราะว่าตรงนี้อาจค่อนข้างยากนิดนึงในมุมมองของ Elliott Wave นะเพื่อนแต่ในฝั่งของการเทรดแบบ Technical Simple เบื้องต้นเนี่ยคือตอนนี้ Divergence มันเกิดขึ้นละนะครับแล้วตอนนี้ต้องมาดูว่าแรงดีดตรงนี้มันมากพอที่จะแบบขึ้นไปยืนได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าสัญญาณ Divergence เนี่ยมันบ่งบอกได้สองแบบคือเปลี่ยนเทรนด์กับในฝั่งของการออกข้าง sideway นะเพื่อนซึ่งนี้อาจจะเป็นลักษณะของการออกข้างแบบนี้ก็ได้swing swing swing แล้วก็แบบสะสมพลังแล้ว drop ลงต่อก็ได้นะครับไม่รู้เหมือนกันแต่ต้องไปดูหน้างานนะครับอันนี้คือเหตุผลหนึ่งที่แบบผมรอหาจังหวะที่มัน risk reward ดีๆในการเปิดดีกว่าไม่อยากรีบนะถ้าเกิดเราไป S ด้านล่างนี่คือเหนื่อย เหนื่อยมากๆอ่ะเพราะว่า S ปุ๊บโดนกระชากทีกระจุกเลยนะตรงนี้เหมือนโดนต่อยท้องอ่ะเพื่อนอ่ะคราวนี้ มาดูกันในฝั่งของแนว trend line ที่เป็นแนว trend line ภาพย่อยกันบ้างตอนนี้มันเหมือนลักษณะโครงสร้างราคามันวิ่งเป็นแบบสามเหลี่ยมปากอ้านะซึ่งการสวิงตรงนี้มันกรอบมันค่อนข้างกว้างนะครับเพราะว่าด้านบนมัน test มาหลายๆรอบใช่ไหมแล้วมันก็มีการปรับตัว drop ลงมาจากตัวโครงสร้าง trend line ที่แบบเรามองไว้เนี่ยอันเนี้ยด้านบนใช่ไหมตอนแรกคิดว่าตรงนี้ขึ้นมาจ่อแล้วก็จะเบรกขึ้นไปเล่นวงกลมด้านบนละแต่คราวนี้มันไม่เว้ยมันกลับลงมาเล่นโซนด้านล่างต่อ นะครับดังนั้นเนี่ย target ในการปรับตัวเป็นโซนด้านล่างของ trend line นะมันก็จะมีเอ่อเรียกว่าเป็นเป็นแนวรับสำคัญแล้วกันที่แบบพาดมาก่อนหน้าใช่ไหมพาดมาก่อนหน้าแล้วก็ test หนึ่งจุด สองจุด สาม จุดตรงนี้เชื่อมโยงกัน แล้วก็อยู่แถวโซนนี้แถวประมาณ สี่หมื่น ต้นๆน่ะ สี่หมื่นสี่พัน อาจจะมีการ dip ไปบ้างซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่ไม่ควรหลุดแล้วนะผมว่าแถวโซนเนี้ยคือ สามหมื่น กลางๆเนี่ยไม่ควรหลุดลงไปละถ้าไม่หลุดนี่สวยเลยนะครับสวยเลยนะครับในฝั่งของการมองกับ trend line นั้นเพื่อนอ่ะคราวนี้เรามาเจาะกันในฝั่งของตัว แนวนอนกันบ้างแนวนอนเนี่ย คือตอนนี้การ retest กลับขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะ test พวก demand zone แถวประมาณห้าหมื่นนะผมว่าตัวเลขที่เป็นตัวเลขจิตวิทยาตรงนี้มันมีแรงดีดกลับขึ้นมาแล้วก็มีการหลุดมีการเทขาย volume มัน peak เนี่ยดังนั้นผมคิดว่าตรงจุดเนี้ยน่าจะต้อง rebound กลับขึ้นมาแล้วก็มาดูว่าแถวโซนเนี้ย จะเอาอยู่ไหมหรือว่ามี reaction ยังไงถ้าขึ้นมาแล้วปุ๊บโอเค drop ลงต่อแล้วมีแรงขายเนี่ยเราก็จะ follow S แถวโซนนี้ผมก็มองว่าแถวประมาณห้าเก้าหกอะไรเงี้ยที่อัปเดตเพื่อนๆกันไป นะครับตอนนี้ก็ follow L ในฝั่งทองไปก่อนนะพอทองมันกราฟมันมาก่อนนะผมก็โอเคเปิดทองก่อนแล้วกันนะก็ตอนนี้บวกอยู่ก็เดี๋ยวอาจจะ rebalance พอร์ตหรืออะไรเงี้ยก็กลับมาในฝั่งของ บี ซี ต่อด้วยนะครับอ่ะคราวนี้มาดูกันในต่อในฝั่งของ เอ เอ็ม ซี บ้าง เอ เอ็ม ซี ยังมองเป็น downtrend อยู่นะเพื่อนเพราะว่าตอนนี้มันเบรกในฝั่งของ CHoCH เกิดขึ้นแล้วก็ environment มองในโซนนี้ละว่าถ้ายังไม่สามารถกลับไปเบรกแถว high เจ็ดหมื่น เลยเนี่ยก็ยังมองเป็นลักษณะของ downtrend อยู่นะเพื่อนแล้วก็พยายามมองหา low ด้านล่าง นะครับว่า low ข้างล่างมันอยู่ตรงไหนต้องรอการ rebound กลับขึ้นมาแถวพวก supply zone ตรงเนี้ยว่าถ้าเกิดเราลองวัดจากจุดที่มันเป็นฐานของการปรับตัวลงนะ ถึงจุดนี้การ rebound ขึ้นมาแล้วก็จะมีการวัด supply zone แถวโซนนี้แหละเนี่ยน่าจะถึง supply zone ละ supply zone แรกที่ เป็น supply zone ภาพย่อยอ่ะผมคิดว่าถ้าเกิดมันจะปรับ drop ลงเนี่ย โซนเนี้ยเป็นโซนที่มีนัยสำคัญเหมือนกันนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอลบก่อนเนี่ยโซนนี้ก็เป็นโซนที่มีนัยสำคัญเหมือนกันแล้วก็จะมีถัดไปก็คือแถวด้านบนเลยด้านบนนะครับซึ่งผมอาจจะหาจังหวะแบบดีๆหน่อย safe safe หน่อยอะ safe safe หน่อยแบบไม่ต้องรีบ S ตรงนี้มันก็แบบ risk reward หนึ่งต่อหนึ่งอะก็ค่อนข้างเอ่อจะเสี่ยงๆเหมือนกันนะครับถ้าเกิดขึ้นมาถึงจุดนี้โอเคสวยในการที่ follow S ลงไป นะครับคราวนี้ตัวที่เอ่อเดี๋ยวผมขอดูดาวโจนส์ NASDAQ นี่แล้วก็ไปเจาะในฝั่งของ altcoin นะดาวโจนส์เมื่อวานบวกขึ้นมาสองร้อยกว่าจุดแต่ก็ยังไม่สามารถกลับมายืนเอ่อเขาเรียกว่าจุดที่มันเปิด gap drop ลงมาได้นะคราวนี้มันยังอยู่ในเกณฑ์ที่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเห็นไหมมันมีการดีดขึ้นมาเพื่อนดู ดีดขึ้นมาทิ้งไส้กดลงมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บลงมาเห็นปะดูเหมือนถ้าเกิดกลับขึ้นมายืนได้โอเคดูจะดูโอเคหน่อยแล้วก็ดีดขึ้นไปต่อได้เนี่ยโอเคคราวนี้ดูค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับในฝั่งของพวกตลาดสหรัฐนะเพื่อนเนี่ยเห็นไหมดีดขึ้นมาก็ไม่ได้เยอะนะครับในฝั่งน้ำมัน น้ำมันยังฟอร์มตัวเป็น downtrend อยู่หลังจากที่หลุดแถวๆโซนด้านบนที่เราบอกเนี่ยแถวโซนเนี้ยถ้าหลุดมาอยู่ก็ต้องแบบ follow S แล้วนะแต่ตอนนี้ลงมาจากจุดที่เราเป็นจุดอ้างอิงของเรานะตอนนี้ก็ประมาณแบบ เก้าเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วอะในฝั่งน้ำมัน นะครับดอลลาร์เริ่มดีดขึ้นมานิดหน่อยเริ่มดีดขึ้นมานิดหน่อยนะครับเมื่อวานผมเก็บดอลลาร์ไปเพิ่มนะเพื่อนนะเก็บช่วงที่ตลาดมัน panic ลงมาเนี่ยเก็บไปเพิ่มเนี่ยก็ได้มาถูกนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ ยู เอส ดี ที กับ ที เอส บี เนี่ยมันเรียกว่าอะไรมัน มันมันมันแข็งอะบ้านเราเงินบาทมันแข็งแล้วถ้าเงินบาทแข็งเนี่ยแสดงว่าเรามี bargaining power ในการในการซื้อมีเขาเรียกว่าอะไร purchasing power พูดผิดนะครับกำลังการซื้ออะที่มากกว่านะการที่เราเก็บแถวโซนนี้มันเป็นจังหวะที่ค่อนข้างดีเหมือนกันในฝั่งดอลลาร์นะเพื่อนอ่ะคราวนี้เรามาเจาะกันในฝั่งทองกันบ้างทองเนี่ยอ่ะ ทองทำไมเราถึง L เพราะว่าแถวโซนนี้เป็นโซนที่ เขาเรียกว่าเล่นอยู่ในกรอบ sideway ตรงเนี้ยนะครับคือด้านบนเป็นจังหวะที่เราควรจะต้องแบบอ่ะโอเค ที พี เอส หรืออะไรก็ว่าไปตรงนี้เป็นจังหวะที่เราควรต้อง L ถ้าหลุดแถวโซนเนี้ยเราก็ต้องเรียกว่าไปเล่นโซนด้านล่างแล้วไปเล่นเขาเรียกว่าเป็นเล่น environment ด้านล่างแทนเช่นอาจจะแบบว่าไปเล่นในกรอบนี้นะครับกรอบด้านล่างตรงนี้ที่เป็นโซนสำคัญโซนนี้เป็นโซนที่ถ้าไม่หลุดทองจะมีการยก low ขึ้นต่อ มีการไต่ขึ้นต่อเป็นลักษณะแบบเนี้ยลักษณะแบบเฮ้ย low drop ลงมาปุ๊บโอเคยก low ยก low ยก low ไต่ขึ้นต่ออันเนี้ยยังมองว่าเป็นแบบนั้นได้นะครับแล้วก็อาจจะไปหามุมมองที่มันเกิด divergence ด้านบนค่อย ที พี หรืออะไรก็ว่าไปคือไม้เนี้ยอยากจะ run ให้มันค่อนข้างไกลถ้าเกิดมันไม่มีสัญญาณ การเทขายแรงๆนะในภาพย่อยนะครับซึ่งตรงเนี้ยเราก็เรากำไรอยู่นะเรากำไรอยู่เราก็ let profit run ไปเรื่อยๆก็เดี๋ยวดู อาร์ เอส ไอ ประกอบไปด้วยก็คาดหวังว่าจะขึ้นไป ที พี ด้านบนพวกแนวต้านโซนด้านบนนะครับในฝั่งทองก็สามารถเข้ามาตามแจมกันได้นะเพื่อนในฝั่ง เอ็กซ์ เอ็ม Signal นะที่เมื่อกี้อัปเดตกันไปก็นำ ยู ดี มากรอกได้เลยนะครับแล้วก็ด้านบนในฝั่งตัวเว็บสาม Talk ก็ตอนนี้ผมกำลังนั่งเอ่อมอนิเตอร์ตลาดอยู่ว่าจะหา action ในการเปิดยังไงให้มันแบบ คุ้มที่สุดอะในการไม่อยากใช้กระสุนแบบเปลืองๆนะครับก็สามารถเข้ามาตามแจมกันได้ซึ่งก็มีพี่น้อยนะพี่น้อยก็อัปเดตอยู่ช่วงนี้นะครับแต่เดี๋ยวผมอาจจะแบบ slow down นิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวรออาจจะวันสองวันนี้หรือวันนี้อะไรเงี้ยถ้าเกิดมันมี action ที่แบบน่าสนใจก็จะรีบเปิดนะครับก็อัปเดตในนี้ในห้องเว็บสาม Member ก็สามารถนำ ยู ดี มาแจ้งได้เลยนะครับแล้วก็เข้ามาแจมกันคราวนี้เรามาดูกันนิดนึงนะในฝั่งการ ดี ซี เอ พอร์ต ดี ซี เอ เป็นไงบ้างพอร์ต ดี ซี เอ รู้สึกว่าจะมีการ growth ขึ้นมาเหมือนกันนะอันนี้ growth ขึ้นมา swing swing เนี่ยผมมาดูในภาพ week นิดนึงภาพ week drop นะอันนี้อันนี้อันนี้คือที่เราเติมเติม ยู เอส ดี ที มา rebalance มาแล้วก็มาทำการ ดี ซี เอ นะครับตอนนี้เอ่อก็ยังซื้ออยู่เรื่อยๆนะเอ่อถ้าดูในฝั่งของ funding เอ่อในฝั่ง trading นะพูดผิดเนี่ยก็ลดไปเรื่อยๆนะเพราะมันจะมีการเปลี่ยนถ่ายจากในฝั่ง ยู เอส ดี ที มาเป็น บี ที ซี นะเพราะเรา ดี ซี เอ เป็นแบบสองชั่วโมงครั้งสองชั่วโมงครั้งเนี่ยมันจะมีการเทรดไหมห้าสิบดอลห้าสิบดอลห้าสิบดอลเรื่อยๆนะครับแต่ก็จะได้ บี ที ซี correct เข้ามานะฮะอ่ะคราวนี้มาดูกันในฝั่งของ altcoin กันบ้าง altcoin เป็นยังไง altcoin ที่เราจับตาแล้วก็มีการดีดกลับขึ้นมาแต่ก็ยังมีการตั้งคำถามอยู่สำหรับผมนะว่าขึ้นจริงหรือเปล่า แต่ อาร์ เอส ไอ เริ่มมีสัญญาณแล้วนะครับเริ่มมีสัญญาณแล้วเนี่ยอย่างเช่น ที ไอ เอ เนี่ยเพื่อนๆเอาเป็นไอเดียได้เป็นไอเดียได้ผมก็เป็นหนึ่งตัวที่แบบผมรออยู่ว่าจะทำการเปิด position ฝั่งขา L นะครับแต่ตอนนี้เรื่องการปรับตัวขึ้นเนี่ยมันควรจะต้องมีการ confirm ในภาพย่อยหน่อยเช่นแบบแถวมัน ห้าจุดห้า อะไรเงี้ยซื้อแพงหน่อยไม่เป็นไรนะแต่ถ้าเกิดสมมุติมันไม่ไม่ไม่ดีดขึ้นไปยืน ห้าจุดห้า แล้วมันลงมา divergence ต่ออันนี้เราได้ราคาถูกนะแถวมัน สามจุดเจ็ด ซึ่งเป็นด่านสุดท้ายแล้วในการเทรดในการเล่นนะครับในฝั่ง ที ไอ เอ ขยับมา ดับเบิลยู แอล ดี ดับเบิลยู แอล ดี ดูนิดนึง ดับเบิลยู แอล ดี ก็เกิด divergence แล้วใช่ไหมอ่าแล้วก็ดีดขึ้นมามันดีดขึ้นมาแล้วก็มีแรงเทขายกดดันอยู่นะครับคราวนี้เป็นเพราะว่าตลาดนั่นแหละตลาดนั่นแหละว่าเฮ้ยมันจะขึ้นจริงหรือเปล่าที่หลายคนตั้งคำถามอยู่นะครับซึ่งถ้าเกิดดูจากในฝั่ง Bitcoin ก็จะมีด่านที่เมื่อกี้พูดไปอ่ะนะครับแถวประมาณ หกหมื่นสอง พัน เอ่อแถวมัน ห้าหมื่นเก้าพัน กว่าอะไรเงี้ยแถวโซนนั้นนะครับซึ่งเนี่ยอ่าพวกเอาคอยพวกนี้ก็จะเป็นจุดที่น่าสนใจถ้าเกิดลงมาอีกทีนึง divergence อีกทีนึงเนี่ยแถวโซนเนี่ย สามารถเล่นได้ไม้สุดท้ายก็ผมก็พยายามเลือกไม้เลือกตัวที่แบบเล่นได้ไม้สุดท้ายในการเล่นนะซึ่งมันก็จะ เป็นเหมือนการวัดใจชีวิตเขาด้วยว่าเขาจะรอดหรือเปล่า <laughs> ซึ่งถ้าเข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 ารอดอะเราก็ไปต่อเขาใช่ไหมแต่เขาไม่รอดเนี่ยเราก็แยกย้าย cut loss ไปด้านล่างนะครับอันนี้คือเรามองแบบเทรดเดอร์นั้นเพื่อนนะแต่ถ้าเกิดเราอยากถือยาวๆก็ถือได้นะบางตัวก็แบบตัวที่ drop ลงมาในฝั่ง wave สองเลยสวยกำลังขึ้นสามเนี่ยก็ก็ก็สามารถเข้าไป entry ในการเก็บได้นะครับอ่าในฝั่ง พี วาย ดี เอส ด้วยเนี่ยตัวนี้ก็มี divergence เหมือนกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมขอดูก่อนตัวที่ขึ้นมาเยอะเมื่อวานมี ที อาร์ บี ที อาร์ บี พวกนี้มันมัน drop ลงมาเจอ low นะแล้วก็กราฟมันก็ยังไม่ค่อยสวยผมก็เลยยังมองว่าเฉยๆนะครับเมื่อเทียบกับตัวที่จังหวะที่มันอยู่ด้านบนเนี่ยสวยกว่านะเพื่อน เอ็กซ์ อาร์ พี เป็นไงบ้าง เอ็กซ์ อาร์ พี มีแรงเทขาย drop ลงมาเมื่อวานมีคนขอผมในฝั่งของ เอ ดี เอ นะเออเดี๋ยวขอดูเดี๋ยวดู เอ ดี เอ ด้วยอ่ะดู เอ ดี เอ หน่อย นะครับ เอ ดี เอ เอ ดี เอ เนี่ย ถ้าดูในฝั่งของ อาร์ เอส ไอ นะ อาร์ เอส ไอ ก็ฉีกลงไปเลย <laughs> คือส่วนตัวผมอาจจะไปรออีกทีหนึ่งด้านล่างนะคือแบบสมมุติถ้าเกิดเขาเจอจังหวะแบบนี้เจอจังหวะแบบทำ divergence อีกสักทีหนึ่งลงไปอย่างเงี้ย แล้วก็ตรงนี้ขึ้นมาแล้วเป็น divergence อย่างเงี้ยอันนี้คือจะเริ่มสวย ได้สักชุดหนึ่งแต่รอ divergence ก่อนได้ไหมนะครับไม่ต้องรีบนะครับอาจจะแถวโซนไส้เดิมก็ได้เนี่ยแล้วก็ stop loss ด้านล่างไปเลยได้ไม้หนึ่งนะครับในฝั่งของ เอ ดี เอ นะเพื่อนอ่ะเช้านี้ที่ผมเห็นโดดเด่นโดดเด่นก็จะมี วิป นะครับแต่ วิป เนี่ยถามว่ามันน่าเข้าไหมผมว่าก็ยังนะ อาร์ เอส ไอ ก็ยังไม่ได้มีอะไรแล้วจุดที่เราขายไปด้านบนเนี่ยค่อนข้างสวยมาก สองจุดสี่ อ่ะเรา save เงินไปได้ค่อนข้างเยอะเลยเราขายด้านบนไปแล้วก็ได้กำไรมาแล้วนะครับแล้วก็เก็บเงินสดมาโห สี่สิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับชิวๆเลยนะครับอันนี้คือตัวพวกนี้เรากลับมามองแล้วรู้สึกแบบโหเราทำตามวินัยนี่เราแบบสบายพอเรา save เงินไปเลยแล้วตอนนี้กระสุนเราก็ไม่ได้แบบมี impact อะไรนะครับเนี่ย ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเนี่ย save ไปได้บองเงี้ย โอ พี อย่างเงี้ย โอ พี ด้านบนเนี่ยเราปิดไปอ่ะแถวโซนด้านบนตรงเนี้ย เราก็เก็บเงินมาได้นะ โอ พี เนี่ยเราก็ save เงินมาแบบ สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย เอ ดี เอ ก็เหมือนกันผมก็ปิดด้านบนไปผมก็ได้เงินมานะในฝั่ง เอ ดี เอ ไม่ได้ไม่ได้เจ็บนะครับดังนั้นเนี่ยการเทรดแบบมีวินัยสำคัญมากนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตเพื่อนๆเรื่อยๆกันใน Discord ครับสุดท้ายในคลิปนี้นะครับเราก็อัปเดตตลาดภาพรวมกันเนาะในฝั่ง Bitcoin มีการดีดตัวกลับขึ้นมาในฝั่งเงินบาทขึ้นมายืนสองล้านได้แล้วนะครับดอลลาร์แถวประมาณ ห้าหมื่นหกพัน กว่าเกือบ ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะเพื่อนซึ่งเดี๋ยวอาจจะหาจังหวะในการ follow S ได้สักไม้หนึ่งนะครับที่มี risk ค่อนข้างต่ำเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันถ้าใครที่ยังใช้งาน Exchange ต่างๆไม่เป็นสามารถดูคลิปต่อท้ายจากคลิปนี้ได้เลยนะครับผมทำเป็นซีรีส์ไว้ให้ละและไม่ได้ชอบวันนี้เราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้พลาดเนื้อหาในฝั่ง Cryptocurrency แล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ